สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวแดชตัวเก่านะครับ คันนี้เครื่องฟิตใหม่นะครับ ไส้ในเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เจ้าของเดิมปั้นมาใหม่ก็หมดไปเยอะครับ ภาษีหกห้านะครับ เล่มชุดโอนครบครับ ท่อปลายผ่านะครับ สวยๆนะครับ ระบบไฟติดครบครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ไม่ดังไม่หอนนะครับ วิ่งไกลสบายนะครับผม มอนามีเนียม ความร้อนปกตินะครับ โอเคครับผม สนใจไงก็ติดต่อที่ Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับ จัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณครับ